ไม่มีเงินก็บอกว่าไม่มีเงินสิแล้วถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ไม่ต้องมากินร้านฉันเข้าใจไหม
เฮ้ยมันมีอะ สะกิดอะไรนักหนาเนี่ย
ทำเงินหายอีกแล้วละสิป้า
เออคุณครับหยุดก่อนครับ เออ นี่เงินคุณหรือเปล่าครับ
เงินฉันเองจ้ะคุณตำรวจ
ไม่ใช่นะคะนั่นมันเงินฉันค่ะคุณตำรวจ
อย่าไปเชื่อมันนะคะคุณตำรวจ
นี่ป้า ป้าเป็นแค่คนเก็บขยะจะมีเงินเยอะแยะขนาดนี้ได้ยังไงอะ
นั่นมันเงินเก็บทั้งชีวิตฉันเลยนะจ๊ะ
ฉันไม่ได้โกหกนะคะคุณตำรวจอันนั้นน่ะมันก็คือเงินฉันจริงๆนะคะ
ป้า ถ้าเนี่ยเป็นเงินป้าจริงเนี่ย เงินที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ย มีทั้งหมดเท่าไหร่
เออคือ
ห้าพันค่ะ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เงินฉันก็หายเหมือนกันนะ เราจะเอาเงินที่ไหนกินข้าวแล้วเนี่ยใช่สิฉันเป็นคนเก็บขยะข้างถนน พูดอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อ
อ่ะป้าฉันให้
ให้ฉันจริงเหรอ ขอบคุณนะ
ป้าคะ ป้าคะ แบบนี้สินะถึงได้ทำเงินหายบ่อยๆเนี่ย ป้านะป้า ป้าคะป้าคะ
มีหยกลูกชิ้นสิบไม้
ฮะสิบไม้ นี่ป้าพูดจริงใช่ปะเนี่ยแล้วมีตังค์ไหมคะไม่ใช่มาสั่งฉันแล้วมาแปะโป้ไว้ไม่เอาด้วยนะ
บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเรียกป้าให้เรียกพี่จอย
จ้าป้าเอ้ย พี่ <laughs> แล้วว่าแต่พี่เนี่ยมีเงินจริงๆใช่ไหมถ้ามีเนี่ยก็ได้กินถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้กิน
มีอยู่แล้วยารีบเอามาเร็วๆเลยฉันหิว
ได้
ไปไหนอะ นี่ไปไหนอะ
ฉันว่าแล้วไงเนี่ยไม่มีเงินก็บอกว่าไม่มีเงินสิแล้วถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ไม่ต้องมากินร้านฉันเข้าใจไหม
เฮ้ยมันมีอะ มีคนกำลังยุ่งอยู่ยุ่งอะไรด้วยเนี่ย สะกิดอะไรนักหนาเนี่ย
ทำเงินหายอีกแล้วละสิป้า อะ
ขอบใจจ้ะ
คราวหลังเนี่ยป้าก็เก็บไว้ดีๆนะคะถ้าเกิดว่าคนอื่นที่เขาเก็บเจอแล้วไม่ใช่ฉันเนี่ยบางคนเขาอาจจะไม่คืนป้าก็ได้นะ
จ้า อ่ะเอาไป อ่ะ
นี่พี่จอยจะจะวิ่งไปทำไมล่ะนั่นน่ะโอ๊ยแล้วฉันจะได้ขายไหมล่ะเนี่ยวันเนี้ย
ฉันรู้นะว่าแกเป็นใคร แกมันไอ้เมืองลูกยายแยมใช่ไหม เอางี้ไหมถ้าแกแบ่งเงินในกระเป๋าให้ฉันครึ่งหนึ่งอ่ะฉันจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ รีบรับข้อเสนอนี้เถอะ เฮ้ยนั่นตำรวจ
เฮ้ย ปล่อยด้วย วุ่นวายจังเว้ย อะไรวะแกโดนจับไล่โจรกระจอก เก่งแต่กับผู้หญิงนะอย่างนี้ต้องเอาให้หนักๆ ไป
กระเป๋าค่ะคุณ
ขอบคุณนะคะป้า
ไม่เป็นไรจ้ะ คุณเป็นคนใจดี ฉันต้องช่วยเหลือสิจ๊ะ
โห ไม่คิดเลยนะว่าพี่จอยเนี่ยจะกล้าหาญขนาดเนี้ย เก่งมากๆเลย งั้นวันเนี้ยฉันเลี้ยงลูกชิ้นฟรีเลย
ก่อนที่พวกคุณจะไปกินลูกชิ้นกันนะครับ ขอเชิญพวกคุณสามคนไปให้ปากคำที่โรงพักด้วย ไอ้โจรเนี่ยมันจะได้นอนอยู่ในคุกสักคืนสองคืน ไป โอ้ย